สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับ maban Farang เดนมาร์กนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ ฝรั่งก็ชวนแอนพาแมวออกมาดูนกเหมือนเดิมนะคะ ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ เราก็มาถึงวัดกันไปที่เรียบร้อย ซื้ออาหารนกนะคะ 20 บาท แล้วก็ให้ปลาด้วยให้นกด้วยนะคะ และแมวแอนล่ะ แมวแอนอยู่ไหน แมวเนี่ยก็อยู่ในตะกร้าตลอดเลยหลังจากที่พามาที่แล้วเนี่ย เขาก็กลัวนกนะคะ ครั้งนี้ก็กลัวเหมือนเดิมค่ะทุกคน ตัวเล็กนะคะ ยิ่งตัวเล็กยิ่งไม่อยากออกเลยนะคะ อยู่ในตะกร้าอย่างเดียวเลยค่ะนี่ ยิ่งชิปปี้เนี่ยตัวสีเหลืองเนี่ย ตัวสีส้มเนี่ยแอนก็เอาเขาออกมานะคะ ก็ ยังกลัวเหมือนเดิมนะคะ แอบจะกลับเข้าไปอยู่ในตะกร้าอย่างเดียว และประเด็นคือแฟนเนี่ยก็อุ้มไม่หยุดเลยอะค่ะ คือเหมือนไม่อยากให้น้องเขาเดินที่พื้นน่ะ มันก็มีบ้างที่มันเป็นขี้นกนะคะ เราก็ต้องเลือกวางแมวให้มันเลือกดูที่ที่มันสะอาดนะคะ ไม่ไปวางแมวตรงที่มันมีขี้นกใช่ไหมคะ แต่เขาก็ไม่วางค่ะ เขาก็จะอุ้มตลอดเลย อุ้มแล้วก็ ดึงสายไอ้จูงแมวอะค่ะตลอดเลย ไม่ให้แมวไปไหนเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้ส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะไม่ออกเลยค่ะทุกคน จะนั่งอยู่ในนี้ค่ะ มองนกอยู่ในนี้นะคะ ไม่ยอมออกเลย แอนก็เลยต้องควักออกมานะคะ เอาไปใส่เหมือนเดิมนะคะ เอาไอ้ตัวนี้ไปใส่อีกเหมือนเดิมนะ เป็นอย่างเงี้ย คือจะยืนเฝ้าแมวแล้วก็ถือสายจูงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยอมให้เดินไปไหนด้วย เอาเข้าจริงแล้วอะ จริงๆเหมือนอยากให้เขาอยู่ในตะกร้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย หลัง นี่แอนก็หัดให้เขาปีนต้นไม้นะคะ เขาเหมือนเขาปีนไม่เป็นหรือว่าเขาจะเป็นยังไงไม่ทราบนะคะ เขาก็ร่วงลงมาหลายรอบเลยนะคะ แบบ เหมือนอยู่ดีๆเหมือนช็อกอะค่ะ หงายหลังลงไปเลย คือไม่เกาะอะไรเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เหมือนตกใจนกหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ช็อกเลยนะ ร่วงไปแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็มีคนรับอยู่ค่ะ เขาก็จะมีฝรั่งคอยรับอยู่ข้างล่างนะคะ ดูนะคะ เนี่ย แมวก็อยากจะเดินนะคะ เอามาใส่ตะกร้าอีกแล้ว สรุป จะได้เดินไหมวันนี้จะได้เดินดูนกไหม นะ ชิปปี้ออกไปเลยลูก แอนบอกชิปปี้แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ดึงไว้อีก นะ พอแมวจะออกจากตะกร้า ดึงไว้อีก แมวก็งงยังไงเนี่ย สรุปจะพาออกมาเดินดูนก หรือว่าจะมาให้นั่งอยู่ในตะกร้าดูนกกันแน่ อ่ะ ออกไปเลยค่ะ ออกไปเลย ชิปปี้ ออกไปเลย เอายังไง เอาจับมาใส่อีก <laughs> สรุปวันนี้นะคะ ที่ออกไปเนี่ย คือได้ออกไป เดินข้างนอกที่นอกตะกร้าค่ะ แมวอ่ะ ไม่น่าจะถึง3นาทีนะคะ แล้วก็เอามาใส่เหมือนเดิมนะคะ ไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ เดี๋ยวก็เอามาใส่อีกนะคะทุกคน ดูตะกร้านะคะ วันนี้ก็ หิ้วตะกร้าแมวนะคะ จับแมวใส่ตะกร้านะคะ ดึงสายจูงอยู่เงี้ย ทุกคนต้นสาระเนี่ยสวยมากเลยเนาะ ดอกเขาแล้วก็ลูกเนี่ย ถ้ากินได้เนี่ยนะ แอนว่าคงไม่เหลือแล้วแหละ เพราะว่าเยอะมากนะคะ จริงๆแอนอยากจะได้ต้นเอาไปปลูกไว้แต่ถามพระแล้วท่านบอกว่า ของพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะเอาไปปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ โบราณเขาถือไว้ แบบนั้นนะคะ นะคะ ลูกสาระที่แอนบอก ไม่รู้พูดผิดพูดถูกนะคะ คือมันน่ากินมากค่ะทุกคน มันเหมือนลูกมะขวิดที่บ้านที่แอนตอนเป็นเด็กนักเรียนอะแล้วเดินผ่านต้นมะขวิดอะค่ะ แล้วเจอลูกมันร่วงเนี่ยแบบโอ้โหดีใจมากอะค่ะทุกคน ดีใจมากเหมือนถูกหวยอะ จำได้เลยว่าเก็บใส่กระเป๋าไปโรงเรียนแล้วก็เหม็นทั้งห้องเลยนะคะตอนนั้น อ่ะยังไงคะ จัดระเบียบ จัดระเบียบค่ะ ไม่ต้องออกกันแล้ววันนี้อยู่ในตะกร้านี่แหละ พ่อไม่ให้ออกนะคะ ไปะกลับบ้านดีกว่า <laughs> ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะคะ เอาแมวมาใช่ไหมคะ แล้วก็ หิ้วแมวไปตรงโน้น หิ้วแมวไปตรงนี้ จับแมวใส่ตะกร้านะคะ ดึงสายจูง หิ้วกลับบ้านนะคะทุกคน เหนื่อยใจนะคะ
ไปหมดแล้วนะ ไม่มูฟหรอก
ไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตไปวิ่งขับไก่ก่อนนะคะ ตักตักตากตักตากตักตาก